คนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับรายการ Offline Game นะครับวันนี้ก็อยู่กับ รายการ Boss Channel จากช่อง Boss Channel นั่นเองครับแล้วก็อยู่กับ เก็ต นะครับหรือช่องสับเหมือนคนด่าเพื่อนนั่นแหละครับดีมากครับ ก็นะครับก็อยู่ในช่วงถามมาตอบไปถามอะไรใครถามนะครับก็ช่วงนี้ก็ตั้งขึ้นโดยนั่นแหละครับตั้งขึ้นโดยคุณบอสนะครับ
ครับ ถามทำไมใครถาม
ก็นะครับ
ครับ
ผู้เริ่มถามแบบ ยกหน้าที่ให้คุณบอสครับเพราะเป็น ช่วงของคุณบอสนะครับจัดไปครับ
ขอถามคน สัตว์ก่อนเลยนะครับ คนที่ชอบด่าเพื่อนครับ คน
ทำอะไรครับ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับอายุเท่าไหร่ครับ เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรครับ
ตอนนี้ มาขอแม่นะ เรียนอยู่เรียนอำนาจเจริญ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/6ครับห้อง AP พิเศษคอมครับ เกิดที่21มิถุนายนพ.ศ. 2547โอเคครับแค่นี้
แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ประเทศอะไรครับ
ประเทศไทยครับ
ใครบอกอยู่อำนาจเจริญ
อยากไปศึกษาที่ต่างประเทศเป็นประเทศอะไรครับ
นิวซีแลนด์กับออสเตรเลียครับ
อ๋อครับ คนจะเรียนเรื่องแนวไหนครับช่วยบอกผมทีครับ
เรียนเรื่องเกมกับ การออกแบบครับ
อ๋อคนนี้เด็กติดเกมจริงๆเลยนะครับเนี่ย แล้วพ่อแม่คุณชื่ออะไรครับบิดามารดาชื่ออะไรครับ
เกม โอ้โห
ลึกไปไหมไม่ลึกไปไหม
เดี๋ยวผมขอไม่บอกได้ไหม
ได้ครับขอข้ามคำถามครับ ใช่ไหมครับ ไปคำถามต่อไปครับ บ้านคุณ เลี้ยงสัตว์อะไรบ้างครับ
เลี้ยงยุงกับ เลี้ยงยุง มดดำและก็ตะขาบครับ
บ้านคุณกี่ชั้นครับ
บ้านสองชั้นครับเป็นบ้านอยู่หมู่บ้านครับก็ซื้อมาประมาณ7 ปีแล้วครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นตอนก่อนขายที่แรกก็500,000ครับ
อ๋อครับเป็นบ้านปูนหรือบ้านไม้ครับ
บ้านปูนครับต่อเติมครับ
อ๋อครับ น่าจะสวยน่าดูนะครับนี่
นะครับมัน
ขอจบคำถามของคุณสัตว์ได้ครับ ต่อไปขอมอบหน้าที่ เป็นผู้ถามให้กับคุณสัตว์นะครับ เชิญถามคุณอิดได้ครับ
ถามใครก็ได้ อ้าวกิจเน็ตผมบินนะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อครับ
อืม
ไม่ไง
มาถ่ายนะครับเน็ตคอบินครับเมื่อกี้
เลดเบน
ทำให้เสียงมันตัดไปนิดนึงครับ
เอ้ยและนี่กลุ่มใครวะไทเกอร์อ๋อโอเคเข้าใจ
เอาเดี๋ยวนี้ยังอัดอยู่เนี่ย
ไทเกอร์คือกลุ่ม ฮะ
ให้ใครถามครับ
ก็ให้เกตถามนะครับ
ให้ใครถามครับ อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
ผม
คลิปถ้าคลิปไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
พี่ช่วยตัดคลิปด้วยนะช่วยตัดคลิปด้วย
ที่อาจมีเนื้อหาที่เหมาะสมด้วยโอเค ขอถามคุณแบงค์ครับหรือเทพซ่า007ครับ
เราเอง
253อาทุย
จะใครล่ะ
คำถามนะครับคุณอายุเท่าไหร่ครับ
14 15ปีหน้า15
โอเคอายุ14เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่โรงเรียนอะไรวะลืม เพิ่งย้ายโรงเรียนไปอีกที่หนึ่งในสวีเดนครับ
อ๋อ ครับ
เออชื่อโรงเรียนลืมเนี่ย อ๋อโรงเรียนชื่อโรงเรียนลืมใช่ไหมครับ
เออใช่ครับโรงเรียนลืมครับไปไหนก็ลืมครับไม่ใช่แล้วครับคนละอันแล้วครับ
อ่า
ครับ
โรงเรียนคนนี้น่าจะโหลน่าดูนะครับ ไม่ต่างอะไรจากคุกที่ประเทศนอร์เวย์ใช่ไหมครับ
ครับ เออไม่ใช่แล้วครับนะคนละที่กันครับ
อ้าวแต่คุกที่ประเทศนอร์เวย์นี่สวยมากเลยนะครับ ยิ่งกว่าคฤหาสน์ของชะนี
ไม่ครับเวลาคุณอยู่ก็คุณก็ไม่มีทางครับ คุณไปไหนไม่ได้ครับ
ไม่มีทางเลยครับ
ก็นอร์เวย์แปลว่าไม่มีทางครับ
อ๋อครับ
ถามหน่อยครับถามหน่อย
นอร์เวย์
ครับ
ถามหน่อย เออคุณคิดยังไงกับการ cast เกมครับ คุณ cast เกมมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ไม่ถึงปีเลยครับ
กี่เดือนด้วย
รู้สึกว่า